สวัสดีจ้า มื้อนี้พลอยก็สิพามาเฮ็ดไข่ดาวน้ำนะจ๊ะหรือว่า Poached egg นะจ๊ะผู้ใดมักไข่ไข่น้ำแบบนี้นะจ๊ะมาเบิ่งกันเลยจ้า มาเริ่มกันเลยจ้า ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำนะจ๊ะใส่น้ำส้มสายชูลงไปสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะต้มจนน้ำเดือดนะจ๊ะระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็มาเตรียมไข่กันเนาะจ้ะมื้อนี้พลอยก็จะเฮ็ดให้เบิ่งประมาณสองถึงสามลูกเนาะจ้ะเราก็ระหว่างที่รอก็เตรียมไข่ก่อนเนาะจ้ะแนะนำให้เป็นไข่สดเนาะจ้ะจะได้เฮ็ดไข่ออกมางามเนาะจ้ะหลังจากนั้นน้ำที่เราต้มไว้ก็เดือดแล้วจ้ะพอเดือดแล้วเราก็จะลดไฟลง ลดไฟลงให้น้ำให้น้ำเป็นลักษณะนิ่งนะจ๊ะพอน้ำเป็นลักษณะนิ่งแล้วเราก็สิเอาไข่ลงไปเนาะจ้ะจ้าพอน้ำที่ต้มไว้ลักษณะเราลดไฟลงแล้วร้อนแบบนี้แล้วเราก็คนเนาะจ้ะคนให้ให้น้ำให้น้ำวนแล้วก็เอาไข่ลงไปเนาะจ้ะพอเราต้มได้ประมาณไข่ที่เราลวกไว้ได้ประมาณสองถึงสามนาทีเนาะจ้ะก็สิลักษณะก็สิยังคงเป็นน้ำข้างในอยู่เนาะจ้ะเราก็สังเกตเบิ่งเวลาที่สุกแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะก็สิมีความเด้งอยู่ข้างในเราก็ใช้มือเอ่อแตะแตะเบิ่งเนาะจ้ะเช็กเบิ่งว่าเราอยากได้แข็งหรือว่าอยากได้อยากได้เป็นน้ำอยู่เนาะจ้ะเราก็ตามชอบเนาะจ้ะไข่ลงไปเนาะจ้ะเสร็จแล้วจ้าทุกคนไข่ดาวน้ำเนาะจ้ะนี่จ้าก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวพลอยจะมาตัดให้เบิ่งเนาะจ้าว่ายังแบบเป็นน้ำบ่เนาะจ้ะนี่จ้ะลูกแรก นี่จ้ะ ถ้าเป็นแบบนี้คือว่าแบบ perfect เนาะจ้ะ perfect poached egg เนาะจ้ะ นี่จ้า